ที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เป็นหน่วยงานราชการที่มีภารกิจสำคัญในการให้บริการประชาชน ที่เป็นศูนย์กลางในการดำเนินงานบริการของหน่วยงานภาครัฐไปสู่พี่น้องประชาชน มีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับมาตรฐานงานบริการให้มีความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ประชาชนที่มารับบริการเกิดความพึงพอใจสูงสุด ที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียง ให้ความสำคัญกับการออกแบบสถานที่ และการให้บริการที่สะท้อนถึงหลักความเท่าเทียม และการเข้าถึงของทุกคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ได้พัฒนาและจัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างครบครัน เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถใช้บริการร่วมกันได้โดยไม่มีอุปสรรค รวมถึงจัดให้มีแสงสว่างที่เพียงพอและแถบเตือนในพื้นที่ต่างระดับเพื่อความปลอดภัย ที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียง มีระบบการขนส่งสาธารณะที่สามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวก และมีสถานที่จอดรถที่เพียงพอ มีจุดจอดรถสำหรับผู้พิการ จัดให้มีทางลาด ราวกันตก และประตูสำหรับผู้พิการ ภายในอาคารยังมีห้องน้ำที่รองรับผู้ใช้วีลแชร์มีช่องทางเร่งด่วนสำหรับผู้พิการ และเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ที่สามารถดูแลผู้พิการได้อย่างเหมาะสม มีช่องทางพิเศษสำหรับพระภิกษุ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ โดยได้มีการจัดทำตารางการทำความสะอาดเป็นประจำทุกวันเพื่อช่วยให้ผู้มาใช้บริการสามารถเข้าถึงจุดบริการต่างๆได้โดยง่าย ที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียงได้ออกแบบผังการให้บริการอย่างเป็นระบบตั้งแต่จุดก่อนเข้ารับบริการไปจนถึงจุดให้บริการ เพื่อให้การบริการเป็นไปอย่างรวดเร็ว กำหนดให้มีเจ้าหน้าที่จุดคัดกรองเอกสารด้านหน้าก่อนเข้ารับบริการ โดยการสนับสนุนจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอภูเวียงจัดเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำคัดกรองเอกสารก่อนกดบัตรคิวหรือช่วยเตรียมเอกสารกรอกแบบฟอร์มต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลารอคอยในด้านการบริหารจัดการมีระบบบัตรคิวพร้อมจอภาพและเสียงแจ้งลำดับเพื่อให้การบริการเป็นไปอย่างเป็นธรรมรวดเร็วและไม่เกิดความสับสนมีป้ายแสดงข้อมูลผู้รับผิดชอบพร้อมเบอร์ติดต่อและช่องทางการติดต่อที่ชัดเจนที่ทำการปกครองอำเภอยังได้จัดภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการพักผ่อนมีที่นั่งพักคอยทั้งในและนอกอาคารรวมถึงบริการฟรีเช่นน้ำดื่มอินเทอร์เน็ต ไวไฟ มุมกาแฟมุมอ่านหนังสือและคอมพิวเตอร์บริการประชาชน ซึ่งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างความสะดวกสบายในการใช้บริการ มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะในบริเวณที่เหมาะสม จากความมุ่งมั่นทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียงไม่ได้เป็นเพียงหน่วยงานราชการ แต่คือบ้านของประชาชนทุกคน ที่พร้อมให้บริการด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ใส่ใจในทุกรายละเอียด และมอบความเท่าเทียมในทุกมิติ เป็นพื้นที่แห่งความสะดวก รวดเร็ว และความเสมอภาคอย่างแท้จริง เพื่อทุกเพศ ทุกวัยในสังคม ภูเวียง ใส่ใจทุกเสียง เพื่อบริการที่ตรงใจ ที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียง ยึดมั่นหลักประชาชนคือศูนย์กลาง จึงให้ความสำคัญกับการรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนางานบริการให้ทันสมัย และตอบโจทย์ทุกความต้องการ เราดำเนินการสำรวจความต้องการของประชาชน นำผลมาปรับปรุงกระบวนการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ทำให้บริการมีความรวดเร็ว สะดวกสบาย และเข้าถึงง่ายยิ่งขึ้น อีกก้าวสำคัญคือการเพิ่มช่องทางการติดต่อที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official Account เพจ Facebook หรือกลุ่ม ไลน์ งานทะเบียนและบัตรประชาชน เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถสอบถามข้อมูล ขอความช่วยเหลือได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างรวดเร็วทันใจ ในกรณีที่ประชาชนไม่ได้เตรียมเงินสดมาเพื่อชำระค่าธรรมเนียม ทางอำเภอยังมีจุดบริการรับแลกเงินสดอีกด้วยล่ะค่ะ ที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียงได้ริเริ่มโครงการ e-Service Center by Smart PhuWiang ศูนย์กลางบริการภาครัฐใกล้บ้านคุณ อำเภอภูเวียงเปิดตัวโครงการ ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จประจำหมู่บ้าน หรือ e-Service Center by Smart PhuWiang Project จัดตั้ง หนึ่งร้อยสิบสี่ ศูนย์ทั่วทุกหมู่บ้าน ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างหน่วยงานรัฐ เช่นที่ดิน ไฟฟ้า และสรรพากรพื้นที่สาขาภูเวียง โครงการนี้ขับเคลื่อนด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน มีกำนันและผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับการอบรม เป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือและประสานงาน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เอา
พาไปขอบ้านเลขที่แน่
โอ้ยว่ามันเรื่องหยังตกใจหมดไปสิพาไปถ่ายรูปบ้าน
สมาร์ทภูเวียงยังยกระดับการขอเลขที่บ้านง่ายกว่าที่เคย อำเภอภูเวียงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการลดขั้นตอนและภาระแก่ประชาชนในการขอเลขที่บ้าน จากเดิมที่ประชาชนผู้ประสงค์จะขอเลขที่บ้านจำเป็นต้องจัดเตรียมเอกสารต่างๆ พร้อมภาพถ่ายเคหสถานของตน เพื่อนำมายื่นต่อทางอำเภอและรอรับการตรวจสอบ โดยอาศัยกลไกความร่วมมือกับผู้นำชุมชน
เอาถ่ายรูปดีๆ เอาดีๆ
โครงการนี้ได้มอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านในแต่ละพื้นที่ เป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูล และภาพถ่ายเคหสถานของประชาชนที่ต้องการขอเลขที่บ้าน ณ ที่ตั้งจริง
เนี่ยพอได้รูปมาแล้วเนี่ยก็ส่งเข้าไลน์ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งให้ตรวจสอบให้ แค่นี้เองบ่ยากเลย
จากนั้นจึงดำเนินการจัดส่งเอกสารและภาพถ่ายดังกล่าวมายังอำเภอเพื่อประกอบการพิจารณา
ข้อยสิได้ไปอำเภอมื้อใดล่ะผู้ใหญ่
เอาเจ้าว่ามื้อใดข้อยสิจองคิวให้
เอ้า เดี๋ยวนี้จองคิวก็ได้ติ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้ว
ถ้าซั้นมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่ายสองเด้อ
เมื่อประชาชนเดินทางมายังสำนักทะเบียนอำเภอเพื่อยื่นคำร้องขอเลขที่บ้าน ขั้นตอนการตรวจสอบเบื้องต้นได้ดำเนินการลุล่วงไปแล้ว ณ ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จประจำหมู่บ้าน ส่งผลให้ประชาชนสามารถดำเนินการขอเลขที่บ้านและรับบริการได้อย่างรวดเร็วทันที สมาร์ทภูเวียงจึงเป็นอีกก้าวสำคัญของอำเภอภูเวียงในการนำนวัตกรรมมาใช้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและลดภาระให้กับประชาชนอย่างแท้จริง
ให้บริการรวดเร็วทันใจดีค่ะ
เจ้าหน้าที่เป็นกันเองดีอีหลีครับ
ที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียง มุ่งมั่นที่จะพัฒนางานบริการ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากที่สุด เพราะภูเวียงเป็นครอบครัวใหญ่ ถ้าครอบครัวของเรามีความสุข เราในฐานะฝ่ายปกครองย่อมมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ
การยกระดับมาตรฐานการบริการประชาชนของที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียง มุ่งเน้นคุณภาพ รวดเร็วและสะดวกสบาย เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุด ลดความยุ่งยาก และเสริมสร้างความเชื่อมั่นในระบบราชการ ที่ทำการปกครองอำเภอภูเวียง ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่มีคุณภาพสูงสุด เข้าถึงง่ายและรวดเร็วการพัฒนาครั้งนี้เป็นตัวอย่างของการบริการที่เป็นมืออาชีพ และยึดมั่นในความพึงพอใจของประชาชน ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างความเชื่อมั่นในภาครัฐอย่างยั่งยืน